นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันฟ้าครึ้ม นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นเป็นวัฒนธรรมของไทย ดูน้องฟ้าใสสิคะ สวยขนาดไหนเนี่ยเห็นไหมคะ นี่นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ วันนี้แม่มีแต่งกลอนด้วยนะมิกี่จัง โฟกัส แล้วก็ว่ายังไงข้าวฟ่าง คนนี้อะไรนะ บอม ที่แม่บอกอยู่เรื่อยว่าเธอชื่อเหมือนผู้ชายใช่ไหม ทีนี้แม่ก็แต่งกลอนว่านุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นวันฟ้าครึ้ม เห็นไหมลูก วันฟ้าครึ้มฝนตกปรอยๆ กระทบฟืมวัฒนธรรมอันล้ำค่า ฝนรินรินถิ่นไทยนี้มีศรัทธา นุ่งซิ่นผ้าสมบัติชาติชีวาดวาย ใครจะบอกว่าของเขาก็ผ้าซิ่น บนพื้นถิ่นแผ่นดินนี้มีหลากหลาย ทุกภูมิภาคไหมมัดหมี่มีมากมาย เก็บฝิดขิดฝ้ายภูมิปัญญาน่าอัศจรรย์ นี่คือนุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นในวันศุกร์ แล้วก็ยาวเป็นกิโล จะวันฟ้าครึ้มวันฝนตกเราก็นุ่งซิ่น แม่จึงแต่งกลอนให้หนูๆว่า นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้นวันฟ้าครึ้ม กระทบฟืมวัฒนธรรมอันล้ำค่า ฝนรินรินถิ่นไทยนี้มีศรัทธา นุ่งซิ่นผ้าสมบัติชาติชีวาดวาย ใครจะบอกว่าของเขาก็ผ้าซิ่น บนพื้นถิ่นแผ่นดินนี้มีหลากหลาย ทุกภูมิภาคไหมมัดหมี่มีมากมาย เก็บขีดฝ้ายภูมิปัญญาน่าอัศจรรย์ เห็นไหม น่าอัศจรรย์ไหมลูก นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้น ของเราเราต้องรักษา เขาบอกว่าของเขาก็อยู่ในประเทศเขา เมื่อมันอยู่ในประเทศเราก็เป็นของเรา เรารักษาชั่วลูกเหลนหลานสืบไป ขอบคุณค่ะ ครูเหมียวน้อย